สวัสดีครับผมมาร์คอัศวสิน อินอนงค์ครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาเจอเพื่อนๆและพี่ๆที่เข้าประกวด
ครับ ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงบรรยากาศแบบนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปอยู่หน้าห้องน่าจะสั่นกว่านี้ครับ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเข้ามาประกวดเวทีนี้ครับ
ก็รู้สึกว่า เรายังไปได้อีกครับผมรู้สึกว่าการที่เราไม่หยุดอยู่กับที่อะครับมันทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็เลยรู้สึกว่ากลับมาประกวดอีกดีกว่าครับ
การที่เราได้มงมาก่อนอันนี้ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นหรือทำให้เรากดดัน
เอาจริงๆผม ใช้คำว่าผมยกมงออกไปครับคือเหมือนตัวเองเป็นสถานะแบบคนธรรมดาเพราะเรารู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้องมีชื่อหรือว่ามีคราบเดิมติดอยู่อะครับ วันนี้เรามาในฐานะผู้เข้าประกวด เอ็ม ไอ ครับก็เลยรู้สึกว่า เราจะเป็น เอ็ม ไอ เราจะเป็น คนใหม่ครับผมเป็นมาร์คในรูปแบบใหม่ๆครับ ครับผม
ถ้าจะให้พูดถึงรุ่นพี่คนหนึ่งอยากพูดถึงใครเพราะว่าอะไร
รุ่นพี่คนหนึ่งเหรอครับ พี่ไนท์แล้วกันนะครับ
อ่าเพราะว่า
ก็เอาจริงๆผมไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวแต่แค่รู้สึกว่าพี่ไนท์เขามีความ นิ่งสุขุมดูภายนอกนะครับก็จะรู้สึกว่าคล้ายๆผม ผมรู้สึกเขามีความเยือกเย็นแต่ก็มีความสนุกสนานอยู่ในนั้นครับ
หลังจากจบการประกวดแล้วเราคิดว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมจากการประกวดเวทีนี้บ้าง
อืม ก็รู้สึกว่าน่าจะได้ความรู้ใหม่ๆถ้าได้เข้าไปใน ยี่สิบแปด คนนะครับก็จะจะได้วิธีการทำงานใหม่ๆนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัส แล้วก็ความเป็นมืออาชีพเนี่ยผมผมอยากมีมากกว่าเดิมครับผม
ถ้าได้รับพรหนึ่งข้อในการกลับไปแก้ไขอดีตเราอยากกลับไปแก้ไหมหรือว่าเพราะอะไร
ไม่กลับไปดีกว่าครับเพราะผมรู้สึกว่า สิ่งที่ผมทำตอนนั้นมันคงเป็นสิ่งที่ตัดสินใจดีที่สุดแล้วครับ ถึงมันจะมีการที่เราตัดสินใจผิดไปบ้างแต่นั่นมันคือสีสันของชีวิตครับ ก็เลยรู้สึกว่า อยู่กับอยู่กับตรงนี้ดีที่สุดแล้วครับไม่กลับไป
สุดท้ายขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามค่ะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับฝากติดตามใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะครับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก <laughs> ขอบคุณครับ